สวัสดีครับ ผมนายเดมอน เจอกันอีกครั้งนะครับกับ Artery Gear JP นะครับ แล้วก็ Event ใหม่ Seabed นะครับ สำหรับ Event นี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับ ไม่ต้องสู้บอสด้วย แค่ว่าลงด่าน อี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ไอเทมไปแลกของได้เลย โดย Event นี้นะครับมีตัวละครสี่ดาวฟรี นั่นก็คือ Morgan สี่ดาวนะครับธาตุสายฟ้าตำแหน่ง Balancer นะครับ มี skill ดังนี้ skill ที่หนึ่งนะครับโจมตีหนึ่งเป้าหมายแล้วก็มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำสถานะกัดกร่อนสอง turn เมื่อ up level นะครับเพิ่ม damage แล้วก็โอกาส debuff skill ที่สองนะครับล้างสอง debuff พร้อม buff ลด damage แล้วก็ regen ให้ตนเองสอง turn และหากโดนโจมตีขนาดมี buff อยู่นะครับจะทำการ debuff สุ่ม ลดโจมตี ลดความเร็ว ลด critical damage ใส่เป้าหมายเป็นเวลาสอง turn เมื่อ up level นะครับลด cooldown skill ที่สามนะครับโจมตีกลุ่มพร้อมโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ล้าง buff หนึ่งอันทุกเป้าหมาย พร้อม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ debuff ตาบอด แล้วก็จบด้วยการ buff ลด damage ให้แก่ทีมสอง turn เมื่อ up level นะครับเพิ่ม damage โอกาส debuff แล้วก็ลด cooldown ครับ สำหรับ Morgan นะครับเป็นตัวที่เหมาะจะยืนแท้งนะครับด้วย skill สองของเธอ นั่นก็คือหากมี buff นะครับการโจมตีเธอจะโดน debuff กลับ แล้วก็การโจมตีปกติของเธอเนี่ยมีสถานะกัดกร่อนจึงไม่ต้องบิ้วพลังโจมตีก็ได้ พร้อมกันนั้นนะครับมีทั้ง buff ลด damage ถึงสอง skill แล้วก็มีความสามารถในการล้าง buff ของเป้าหมายอีกด้วย จัดเป็นตัว support ที่ดีตัวหนึ่งครับ ต่อมาเป็นตัวจากตู้ Gacha บ้างนะครับ Meredith นะครับห้าดาวธาตุสายฟ้าตำแหน่ง Tactical นะครับมี skill ดังนี้ skill ที่หนึ่งนะครับโจมตีหนึ่งเป้าหมายพร้อมโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำ debuff ห้าม skill แก่เป้าหมายหนึ่ง turn หาก เอช พี ตนเองต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มโอกาส debuff เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์และหากเป้าหมายนะครับตายลด cooldown skill สาม หนึ่ง turn แล้วก็ถ้าโจมตีช่วยเพื่อนนะครับเพิ่มความเร็ว turn ให้ตนเอง สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อ up level นะครับเพิ่ม damage แล้วก็โอกาส debuff skill ที่สองนะครับทุกครั้งที่ turn ตนเองนะครับจะ buff ฟองน้ำให้กับตนเอง และหากสิ้นสุด turn ศัตรูแล้วตนเอง เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ล้างสอง debuff ให้ตนเองแล้วก็เข้าสู่สถานะหลบซ่อนสอง turn passive นี้นะครับมี cooldown แค่หนึ่ง turn เมื่อ up level นะครับ up เงื่อนไข เอช พี ครับ อันนี้ผมขยายความให้นะครับ buff ฟองน้ำเนี่ยก็คือเมื่อถูกโจมตีนะครับจนเหลือศูนย์จะไม่ตาย เอช พี จะเหลือหนึ่งแล้วก็ทำการฟื้นฟู เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พร้อมกับโจมตีกลับด้วย ส่วนสถานะหลบซ่อนนะครับก็คือศัตรูไม่สามารถโจมตีตรงๆใส่ได้ครับยกเว้นว่าเหลือตัวเดียวแล้ว สำหรับ buff ฟองน้ำนี้ครับเป็น buff ใหม่เฉพาะตัวของเธอเอง ผมก็แปลจาก skill JP มาอีกทีนึงอาจจะคลาดเคลื่อนก็ขออภัยนะครับ skill ที่สามนะครับโจมตีทุกเป้าหมายแล้วก็มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม cooldown skill ศัตรูหนึ่ง turn หนึ่งตัว พร้อม debuff ห้าม buff สอง turn เมื่อ up level นะครับเพิ่ม damage แล้วก็อัตรา debuff สำหรับ Meredith นี่ต้องบอกว่าเป็นตัวที่มีความอึดตายยากนะครับ เพราะว่า skill passive ฟองน้ำของเธอเนี่ย
見せてやろう。
มันมีผลทุก turn นะครับ
これが深海の力だ。
ที่ทำให้เธอไม่มีทางตายจากการโจมตีหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn ได้เลย เพราะว่า buff นี้จะไม่ยอมให้เธอตายครับ พร้อมกับฟื้น เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้หาก เอช พี ต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ เธอจะเข้าสู่สถานะหลบซ่อน ก็คือเราโจมตีตัวเธอตรงๆไม่ได้นะครับ แล้วก็ต้องโจมตีหมู่หรือไม่ก็ฆ่าเพื่อนให้หมดก่อน แล้วก็ไอที่เจ็บสุดๆก็คือ skill หนึ่งของเธอนะครับ ก็คือห้าม skill แล้วก็ถ้าเธอฆ่าเป้าหมายด้วย skill หนึ่งนะครับ
哀れ なや
cooldown skill สามจะลดด้วย แต่เราก็หวังตรงนี้มากไม่ได้ครับเพราะว่าโดยทั่วไป
ちょうどいい。
Tactical ไม่ได้มี base โจมตีสูงอยู่แล้ว
この一撃。
เพราะงั้นจุดขายของเธอก็คือตัว debuff สุดโหดที่ตายยากครับ
この一撃。この一撃。
โอเคครับ ก็จบกันกับอัปเดตนี้
哀れなや。
แล้วผมก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับ Artery Gear บ๊ายบายครับ
この一撃。覚えたぞ。